หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยหลายท่านน่าจะได้เห็นคลิปกันแล้วแล้วนะคุณรัฐวุฒิเป็นการกระทบกระทั่งกันระหว่าง
ครับ
นักข่าวช่องหนึ่งนะคะกับทางพระเลยล่ะ
อืม ครับ
ทั้งปัดกล้องทั้งเอาเลเซอร์
อ่า
มาจิ้มที่กล้อง
อ่า
นะคะ
ไม่ใช่จิ้มนะฮะกระแทกไหมฮะกระแทกอาจจะจิ้มค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงปฏิบัติการที่ใช้โดรนของ
ไม่จิ้มนะ จิ้มแรงค่ะ
ดี เอส ไอ เองก็ถูกรบกวนจากเลเซอร์ลักษณะดังกล่าวลักษณะเดียวกันด้วยเหมือนกันนะครับ
เลเซอร์ ใช่ค่ะ
ในขณะที่เรื่องของการตัดน้ำตัดไฟอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณบุญจรักษ์ได้รายงานมาว่าเช้าวันนี้วัดพระธรรมกายก็ยังสามารถที่จะใช้เครื่องกระจายเสียงได้ตามปกติ
ที่เราได้ยินเสียงกันเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่า
อ่า ครับ มีเรื่องนี้นะครับทางเพจศิษย์วัดพระธรรมกายได้ชี้แจงว่าจริงๆแล้วไม่มีการตัดน้ำตัดไฟแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการแจ้งไปที่การไฟฟ้าเรื่องปัญหาไฟดับครับ ความเคลื่อนไหวจากเพจของศิษย์วัดพระธรรมกายครับอย่างเพจโกหลังวังมีการโพสต์ข้อความกรณีที่ ไปพบว่ามีรถของการไฟฟ้าเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายแล้วก็มีการเผยแพร่ในทำนองที่ว่าจะมีการตัดไฟตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการชี้แจงว่าที่จริงแล้วมีผู้โทรศัพท์ไปแจ้งว่าไฟดับข้างวัดพระธรรมกายจึงมีคนไปแจ้งให้ช่วยซ่อมแซมเลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมานอกจากนี้ก็บอกว่ามีการสอบถามไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคลองหลวงแล้วนะครับแล้วก็ได้รับคำยืนยันว่าจะไม่มีการตัดไฟอย่างแน่นอนในขณะที่สิทธิ์บางส่วนได้ขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวเพราะว่าทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่สบายใจนะครับนอกจากนั้นเพจโกหลังวังก็ยังมีการถ่ายรูปสื่อมวลชนที่เข้าไปทำข่าวภายในวัดพระธรรมกายลงเพจอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับบางกรณีก็มีการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวในลักษณะที่น่าจะเข้าข่ายคุกคามสื่อมวลชนที่เข้าไปทำหน้าที่รายงานข่าวที่วัดพระธรรมกายบางรายนั้นทนไม่ไหวนะครับก็ต้องปิดสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram เพราะว่าถูกบรรดาผู้ที่ศรัทธาในตัวของพระธรรมชโยเข้าไปโจมตีจนเสียหาย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่นะคุณรัฐวุฒิพอรายงานปุ๊บเช็คอินเสร็จเนี่ยแล้วก็บางทีอาจจะมีการใช้คำพูดอะไรที่มันไปกระทบกระเทือนจิตใจดิฉันใช้คำนี้นะคะเขาก็ใช้วิธีล่าแม่มดได้นะแบบนี้
ครับ อ่า อ่าอ่าครับ อืม
นี่คือพฤติกรรมการล่าแม่มดอย่างหนึ่งก็คือเอารูปเอาชื่อเอาสังกัดมาโพสต์แล้วก็ใช้คำว่าให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลแต่จริงๆแล้วคือก็ไม่ได้ช่วยดูแลหรอกค่ะเป็นการประจานอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการข่มขู่อย่างหนึ่งทำให้เกิดความกลัวได้จะมีความผิดหรือไม่อันนั้นเดี๋ยวก็ไปว่ากันทางกฎหมายอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า ครับ